สี่ เหตุผลที่ทำให้ทีมขายหา lead ไม่ได้ หนึ่ง. ไม่เลือกเท่ากับเลือกแล้ว ทีมขายเนี่ยมักจะใช้วิธีการหาลูกค้าจากวิธีการเดิมๆ แถมยังทำงานได้ช้าทั้งๆที่ปัจจุบัน เอ ไอ เข้ามาช่วยใน part นี้ได้ แล้วทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมากถึง สิบ เท่า สอง. เรามักเสียเวลากับงานที่ไม่สร้างมูลค่า อย่างเช่น ให้ทีมขายไปค้นหาข้อมูลลูกค้าใหม่ๆใน Google Map เสียเวลาเป็นเดือนๆ ทั้งๆที่ process พวกนี้เราใช้ เอ ไอ Automation เข้ามาช่วยแทนที่ได้ สาม. เราแข่งอยู่กับ เอ ไอ แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว ถึงเราจะไม่ใช้ เอ ไอ แต่คู่แข่งของเราก็เริ่มขยับมาใช้ เอ ไอ ขึ้นเรื่อยๆ ต่อให้เราอยู่กับที่ก็เหมือนเราถอยหลัง และตามคู่แข่งอยู่ตลอด สี่. เราคิดว่าการใช้ เอ ไอ แพง แต่จริงๆ แล้วการไม่ใช้ เอ ไอ แพงกว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาส รายได้ที่น้อยลง opportunity ที่คู่แข่งใช้ เอ ไอ แต่เราไม่ใช้ แล้วเกิดการแข่งขันที่มากขึ้น เห็นไหมคะ ว่าชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นมากแค่ไหน ถ้าพวกเราจะประยุกต์ใช้พวก เอ ไอ Lead Automation หรือ เอ ไอ Automation Workflow อื่นๆ เข้ามาในธุรกิจเพื่อเพิ่ม productivity และเพิ่มกำไรให้กับองค์กรของเราค่ะ